แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย True Super Speed Fiber Hilux Revo
เมนูจี๊ด
แซ่บขึ้น
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
สนุกขึ้น
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
สถาบันแซ่บที่รวมสุดยอดเมนูแซ่บจัดจ้านทั่วไทยเอาใจมวลชนคนรักอาหารแซ่บสดจี๊ดโดยสี่พิธีกร
แซ่บสดจี
สด จี๊ด๊ก้องอัครรัตน์นิติพล
ด
เจ๊จงหมูทอดร้อยล้าน
เมนูซี๊ด
แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย
ทั่วไทย
บอลเชิญยิ้ม
แซ่บสดจี๊ด
แซ่บสดจี๊ดระเบิดความแซ่บ ด้วยสามเมนูจี๊ดขึ้นชื่อจังหวัดระนองรวบรวมความแซ่บต้องห้ามพลาดจานแรกแซ่บครบเครื่องเมนูพื้นถิ่นดั้งเดิมอิทธิพลจากจีนฮกเกี้ยนกับรสชาติการกินจังหวัดระนองเกิดเป็นเมนูยาวเยที่สุดความอร่อยกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเผ็ดลงตัวสูตรเก่าแก่ตกทอดยาวนานกว่าห้าสิบปีจากร้านอาหารชื่อดังแห่งระนองร้านอาหารฟาร์มเฮาส์ลอยแลง แซ่บจานสองยำแซ่บโบราณจากสามของดีเมืองระนองไว้ในหนึ่งจานหนึ่งยอดกาหยูสองกะปิและสามกุ้งแห้งในเมนูยำยอดกาหยูแซ่บขอภูมิใจเสนอเมนูสุดยอดความอร่อยหนึ่งเดียวของไทยอีกแล้วเพราะคิดค้นสูตรยำตำพริกขึ้นเองคนคลักเผ็ดเปรี้ยวผ่านคอแซ่บจากร้านอาหารพื้นบ้านคู่เมืองระนองที่ เจ แอนด์ ที Restaurant ค่ะ แซ่บต่อเนื่องจานสามแซ่บแกงใต้อ้อดิบและปลาทะเลเมนูแกงเหลืองปลากระพงอ้อดิบลองใต้ทั้งทีไม่กินแกงเหลืองถือว่ามาไม่ถึงตามชิมปลากระพงเนื้อแน่นนุ่มแห่งทะเลอันดามันกับพริกแกงเหลืองจังหวัดระนองสุดจัดจ้านด้วยสูตรโบราณแสนอร่อยที่ส่งต่อสูตรเด็ดจากรุ่นสู่รุ่นแซ่บไม่ผิดเพี้ยนจากร้านเคียงเลค่ะ ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลบัตรสมนาคุณจากร้านอาหารฟาร์มเฮาส์ติดตามกติกาได้ที่ Facebook Fanpage แซ่บสดจี๊ด เปิดแซ่บเมนูแรกสัมผัสเมนูพื้นถิ่นต้องห้ามพลาดแซ่บครบเครื่องจังหวัดระนองเมนูยาวเยอาหารพื้นเมืองของชาวจังหวัดระนองรับอิทธิพลมาจากชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่แถบระนองนั่นเองค่ะส่วนคำว่ายาวเยนั้นเพี้ยนเสียงมาจากภาษาจีนแปลว่าปลาหมึกนั่นเองค่ะและวัตถุดิบความแซ่บได้แก่ปลาหมึกกล้วยไซส์ใหญ่ที่ได้จากเรือประมงทะเลอันดามันเพิ่มรสชาติความสดหวานเนื้อเด้งนึบหนับกุ้งแชบ๊วยขนาดพอดีคำเมื่อนำไปทอดกรอบจะสามารถทานได้ทั้งตัวผักนานาชนิดจากพื้นบ้านผักบุ้งแตงกวาข้าวโพดแครอทในส่วนของจีนนั้นก็ค คงไม่พ้นเต้าหู้ ถั่ว และงาขาวนั่นเอง ช่วยเติมความหอมมันให้จานนี้แซ่บลงตัวแน่นอน
สวัสดีค่ะพบกับรายการแซ่บสดจี๊ด
เมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทยจ้า
ใครจะนึกถึงเมนูแซ่บๆอะไรนะคะห้ามพลาดเลยค่ะต้องรายการเราที่เดียวเท่านั้นหนูพานะคะมาเปิดที่จังหวัดระนองค่ะเมนูแรกแค่ชื่อก็แปลกแล้วค่ะแม่
คือ
เยาเย่
ฮะ
เยาเย่
อะไรโยเยอะไรไม่รู้อะ
แม่ไม่ต้องสงสัยค่ะเดี๋ยวหนูพาไปหาผู้รู้ค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแบงค์ค่ะเมนูนี้ค่ะแม่
ครับเอ่อยาวเยเนี่ยมันเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนครับยาวเยเนี่ยมันแปลว่าปลาหมึก
เมนูนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เกิดจากชาวจีนฮกเกี้ยนครับอพยพเข้ามาในระนองมาทำเหมืองแร่เขาเอาพวกอาหารพื้นบ้านของระนองกับจีนเนี่ยมาผสมกัน
เอ๊ะแล้วอย่างนี้คุณแบงค์ทำให้เจ๊ดูหรือว่ายังไงคะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีแม่ครัวทำให้ดูครับ
ของมันทำไมเยอะขนาดนี้อะคะ
ถามก่อนเลยค่ะพระเอกของเราค่ะ
อะไรเอ่ย
ปลาหมึกสายพันธุ์ใดคะ
ปลาหมึกกล้วยค่ะจากทะเลค่ะ
จากทะเลเออเราก็เนาะ
จากทะเลอันดามันค่ะ
รับรองว่าสดแน่นอนอันนี้ค่ะอันนี้กุ้งอะไรคะ
กุ้งแชบ๊วยค่ะ
จากทะเลเหมือนกันมันมีอะไรบ้างคะในนี้
ทะเลเหมือนกัน
มีไข่ต้มมีผักบุ้งข้าวหู้แตงกวาแครอทข้าวโพด
แล้วก็มีงาขาวถั่วลิสง
อืม
เจ้านี่คืออะไรคะ
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม
ค่ะเขาเรียกเป็นน้ำจิ้ม
คือหนูยังนึกหน้าไม่ออกเลยว่าเมนูนี้มันออกหน้าตาคือหน้าตาเป็นยังไงมีวิธีการทำไหมคะส่วนผสมอะไรบ้างในนี้
มีพริกมีน้ำตาลแล้วก็มีมะขามเกลือกระเทียมจะต้องใส่พริกนี้ให้เผ็ดค่ะค่ะให้เผ็ดขึ้นมาหน่อย้
เพื่อที่ให้มันเผ็ดขึ้นไปหน่อยโอ อันนี้ไม่เป็นสูตรของเราเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสูตรเราเองเลยค่ะนานแล้วค่ะห้าสิบกว่าปีแล้ว
เนี่ย อ่ะสมมุติว่าไม่ใส่ปลาหมึกไม่ใส่กุ้งแต่ใส่หมูทอดจากพระรามสี่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
มันก็ได้
โอ้วันเข้าร้านตัวเองอีก
ค่ะ
เยอะ
แล้วอันนี้นี่คือพริกเราตำได้ที่ยังคะ
ค่ะ
ต้องใส่อะไรลงไปไหมคะในนั้น
ใส่ค่ะแม่
อ๋อ ใส่อะไรคะลูก
ใส่ใจ
เอียง
ใจ <laughs>
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู ซีด เมนูซีด เมนูซีด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีด
อืมเหรอ
แม่
งะหางมันน่ะกินได้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
อืมเธอกรอบมากเลยนะเธอ
คือ กินได้ทั้งตัวเลย ตื่นเต้น
เมนูซีด
เสร็จแล้วค่ะยาวเย่
เมนูยาวเย เมนูพื้นบ้านดั้งเดิมที่มีกลิ่นอายของอาหารจีนฮกเกี้ยน กับความพิถีพิถันเทคนิคการปรุงแซ่บให้แต่ละวัตถุดิบมาอยู่ในหนึ่งจานได้อย่างอร่อยเหาะปลาหมึกที่เป็นพระเอกของเมนูนี้ถูกนำมาลวกและแช่น้ำแข็ง เพื่อคงความสดกรอบหวานฉ่ำตามด้วยกุ้งทอดกรอบกรอบพอดีคำกลิ่นหอมพร้อมทานได้ทั้งตัว ตามด้วยผักนานาชนิด ผักบุ้งแครอทข้าวโพดแตงกวาทานพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่มีรสชาติทั้งเผ็ดเปรี้ยวและหวานมันเพิ่มให้รสชาติยาวเยจานนี้แซ่บจี๊ดสมบูรณ์พร้อมเสิร์ฟ
แล้วเราต้องกินยังไงต่อ
ราดค่ะแม่ ปลาหมึกสดมากค่ะแม่ น้ำจิ้มเขาจะเป็นรสชาติแบบหวานๆแล้วก็มีความเผ็ด
นิด
นิดๆไม่เยอะมากค่ะ แล้วก็มีความหอมของงาที่มันโรยอยู่
ๆใช่ทั้งทั้งงาทั้งถั่วแบบลงตัวมากเลยค่ะ
ปลาหมึกนี่คือบอกเลยว่ามันสดมาก
แล้วให้แม่กินอย่างเดียวเหรอ
มีเมนูเสริมค่ะ สามอย่างค่ะแม่ หมูข้อง อันนี้แกงส้มใบเหลียงชุบไข่กุ้งสด
ยำผักกูดใส่กุ้งสด
อร่อย
อร่อยจริงเปรี้ยวๆอร่อยดีอ่ะคือได้รสชาติเลยอ่ะ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็ไข่กับใบนี่คือแบบ
อร่อยอร่อย นุ่มๆหวานหวาน
กลิ่นเหมือนหมูในพะโล้ป่ะคะ
ใช่
ร้านนี้ค่ะแซ่บสดจี๊ด
ครับมาเที่ยวระนองก็เชิญมาทานอาหารพื้นเมืองได้ที่ร้านอาหารฟาร์มเฮาส์ครับ
ตามไปแซ่บกับเมนูต้องห้ามพลาด โดยเริ่มจากถนนมิตรภาพ ห้า หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนอง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำลังทรัพย์ขับตรงมาตามทางเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเรืองราชขับตรงตามทางอีกครั้ง จะเจอร้านอาหารฟาร์มเฮาส์ตั้งอยู่ติดถนนทางซ้ายมือ ช่วงหน้า เมนูยำยอดกาหยูพลาดไม่ได้นะคะ
คุณอะไรคะ
โกเจียวครับ
ชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊
แซ่บยำโบราณจากสามของดีเมืองระนอง เมนูยำยอดกาหยูเฟ้นหาสุดยอดของดีเมืองระนองมาไว้ด้วยกัน ของดีอย่างแรกคือกาหยูหรือมะม่วงหิมพานต์คือพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แถบจังหวัดระนอง เมนูนี้ใช้เฉพาะใบอ่อนของกาหยูจากตำบลเหงา ซึ่งเป็นตำบลที่เป็นแหล่งรวมกาหยูยอดคุณภาพของไทย คัดใบอ่อนที่มีขนาดใหญ่ เพราะเป็นใบที่สมบูรณ์ มีกลิ่นหอม และรสชาติฝาดกำลังดีเมื่อนำมายำ สอง กะปิที่ทำจากตัวเคยไซส์ใหญ่เห็นเป็นตัวตัวเนื้อแน่น ไม่เค็มโดดจนเกินไป สาม กุ้งแห้ง ร้านนี้จะเอามาป่นละเอียดจนหน้าตาคล้ายหมูหยอง แต่อร่อยสุดใจด้วยรสชาติกุ้งเต็มๆ จากนั้นนำไปยำรวมกับพริกแกงโขลกเอง พร้อมจัดเต็มอีกจานค่ะ
ร้านนี้ที่แม่พามานี่แปลกกว่าที่แก้มหมูพาแม่ไปกินอีกเอามาสามกอ
มันมีกออะไรบ้างคะแม่
ก็มีกาหยู มีกะปิ มีกุ้งแห้ง
ไม่เห็นภาพ
งั้นไปดู
สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
เรียกกันทั่วไปโกเจียวครับ
ชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
แม่ เอาเมนูนี้ดีกว่า
ยำยอดกาหยู
ยำยอดกาอยู่เนี่ยมันคืออะไรอะคะ
ยอดกระอยู่ก็ใบมะม่วงหิมพานต์นะใบอ่อนๆนะก่อนจะเป็นใบแก่อ่อนๆใบใหญ่หน่อยแล้วก็มีเครื่องปรุงซึ่งเป็นของระนองมีทั้งกะปิมีทั้งกุ้งแห้งอะไรเนี่ย
ของดีของระนองว่างั้นเถอะ
ของดีระนองแล้วก็มารวมกันมายำ
โอ้อยากเห็นใบมาแล้วอะ
ครับเดี๋ยวไปดู
สามกอที่แม่บอกมีอะไรมั่ง
ยอดกระอยู่นะครับ
กาหยูเลยใช่ไหมคะอันนี้เหรอคะ
แล้วก็กะปินะยอดกระอยู่
กะปิ อ่า
กุ้งแห้งกุ้งแห้งป่นนะครับมีกุ้งแห้งนี่สามสามสามกอ
สามสามกอที่ดีนะไอ้ใบเนี้ยกาหยูเนี้ยมันหายากไหมคะ
ถ้าช่วงนี้จะหายากครับเพราะว่าฝนตกเยอะๆเนี่ยจะจะหายากมาก
อ๋อเหรอ เอ้าทำไมอะคะ
เพราะว่ามันไม่ยอมแตกยอดครับ
แล้วอย่างนี้เรามีกินตลอดไหมอะคะ
ก็ก็มีตลอดนะครับแต่ต้องฟานหากันสักนิดแหละครับ <laughs> ก็ที่ตำบลเหงาเนี่ยที่จริงตำบลเหงานี่เขาปลูกมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการขยายพันธุ์ไปตามเกาะนะครับเกาะช้างเกาะพะยาม
น่ากินมากเลยอะ
มันกินสดๆได้เหรอคะ
กินได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ฝาดนิด
เป็นไงคะ
กวาดไม่นิดอะค่ะ กวาดเยอะมากกวาดกวาด
กวาดกวาดค่ะแม่
ฝาดครับ
กวาด
คือโคตรฝาดเลย เป็นไงคะ
ไม่เค็มมากค่ะ
อยากชิมกุ้งแห้งอะ
นะครับ
ช่วยความฝาดคือรู้สึกว่ามัน
เฮ้ยกุ้งแห้งเหมือนหมูหยองเลยความเด็ดของเมนูนี้อยู่ที่ไหนคะแสดงว่าแสดงว่า
เจ๊ตู่ฮะ
ความเด็ดอยู่ตรงเจ๊ตู่นี่ใช่ไหม
ความเด็ด
เจ๊ตู่ครับ
คะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนล่ะคะความเด็ดของมันต้องทำยังไงคะ
ก็เริ่มต้นจากตำพริก
อ๋อ
ตำพริกพริกแห้งก่อนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใส่พริกแห้ง
หอมแดงนะคะ
หอมแดงหอมแดงกับกะปิสามอย่างครับ
อ๋อ แค่นั้นเอง
อ่าใส่พริกเราคิดถึงอ่าเวลาเขาทำพวกยำอะไรที่ทางภาคเหนืออีสานเขาใช้ปลาร้าเขาเราก็ใช้กะปิ แม่เดี๋ยวเราจะไปลวกลวกใบ
ลวกใบ
ไปลวกใบ
ซึ่งมีมีเคล็ดลับทำให้ไม่ฝาดให้ฝาดน้อยลงอ่ะ
งั้นต้องดูค่ะไปดูดีกว่า
อยากเห็นอยากเห็นป่ะงั้นเราไปดูกัน แล้วอย่างนี้คือเราเอามันเดือดๆแล้วเราก็จุ่มลงไปเลยเหรอคะจุ่มนานไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่เกินสองนาทีพอพอจุ่มปุ๊บเราก็มาแช่น้ำเย็นนิดหน่อย
แช่น้ำเย็น อ๋อ
แล้วก็ไปสะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็ไปหั่นแล้วยำได้เลย
แล้วอย่างนี้ใบมันจะเขียวๆอย่างนี้ไหมคะ
ก็เปลี่ยนสีนิดหน่อย
จุ่มเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะค่ะค่ะค่ะ อุ้ยมันมันยังเหมือนมันยังกรอบอยู่เลยเนาะ
ยังได้ยินเสียงแบบ
อ๋อใช่ไม่นึกว่าลวกแล้วมันจะนิ่มไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะลวกพอกรอบ
โอ้ย
ทีนี้พอเราทำเมนูพวกนี้แล้วนะครับเราก็ใช้สโลแกนกันอร่อยย้อนยุคสนุกเรื่องเล่าใครมาทานก็จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อร่อยย้อนยุค
ถ้าอย่างนั้นมันก็มีเฉพาะบ้านบ้านร้านเรา
ครับผมมีร้านนี้ร้านเดียว
จริงเหรอ
นะครับผม
วะ
เสร็จแล้วยำยอดกาหยูค่ะ
เมนูยำยอดกาหยู เมนูโบราณรสจี๊ดจากสามสุดยอดความอร่อยจังหวัดระนอง จากการคิดค้นสูตรแซ่บนี้ทำให้ได้เมนูพื้นบ้านที่อร่อยลงตัว เพราะยอดกาหยูเมื่อนำมาต้มน้ำเดือดแล้วแช่ตามน้ำเย็นทำให้มีความฝาดกำลังดี และมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ เมื่อนำมายำกับพริกแกงตำเข้มข้นเผ็ดขึ้นจมูก ด้วยพริกแกงโขลกเอง ตักทานอีกคำก็ได้กลิ่นและรสเค็มกำลังดีจากกะปิแซ่บไม่พอยังได้ความเค็มนัวเน้นๆจากกุ้งแห้งที่มาแทรกอยู่ในทุกคำตามตำรับร้าน เจ แอนด์ ที Restaurant ค่ะ
ยำยอดกาหยู
ชิมเลยค่ะ อืม
รสชาติใช้ได้เลย
ไม่แบบเข้มข้นแล้วก็มีความเผ็ด
เคี้ยวแบบเพลินๆอ่ะ
ไม่ฝาด
ไม่เผ็ดมากอืมหวานน้อยน้อยกว่าที่เรากินสดๆฝาด
ฝาดค่ะแม่ อืมอร่อย หนูชอบ
ใช้ได้
หนูว่าเขาเปรี้ยวแบบไม่แหลมเพราะว่าเขาใช้
มะขามเปียก
ใช่ค่ะ
มันกลมกล่อมอ่ะ แล้วมันเวลาเราเคี้ยวมันมีความมันของถั่วของเอ่อมะพร้าวแล้วแถมมีกุ้งแห้งอีก
มันมันกัดเข้าไปมันรู้สึกว่ามีกลิ่นที่คล้ายมะม่วงแต่ว่า
ใช่ขึ้นมาด้วยมัน
พอมันรวมๆแล้วมันคือมันอร่อย
ใช่
หอมถั่วขึ้นมาอีกแล้วมันเหมือนแบบว่าได้ความเค็มนิดๆของกะปิ
ใช่แต่ไม่มีกลิ่นกะปิแบบจนแบบแรงขึ้นมานะคะ
ไม่โดดออกมาเลยคือแบบว่ามันกลมกล่อมมาก
ใช่ นี่เลย กุ้งแม่น้ำกาญบุรี ต้มยำโบราณแล้วก็กุ้งหยำ
อันนี้คะ โอ้ มันหมูอะแม่
แปลกไหม ก็แต่ว่าเขาเอากะปิที่มันมีกุ้งอะค่ะมาทำ
อ๋อเขาเลยเป็นกุ้งยำ
อืม ต้องชิมต้องชิม นี่นี่แม่ซดน้ำอันนี้ก่อนเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้แซ่บเด็ดเด็ดแซ่บ
เค็มๆนิดๆหวานๆหน่อยๆ
อืมอันนี้ต้มยำอันนี้ออกหวานหวานน่ะ อร่อยอ่ะ อืม อืม เนื้อนี่ดึงดึงอ่ะ
ร้านนี้ค่ะแซ่บสดจี๊ด
มาเที่ยวระนองอย่าลืมมาที่ร้าน เจ เอ็น ที มากินอาหารพื้นเมืองระนองอร่อยย้อนยุคสนุกเรื่องเล่า
ตามไปแซ่บกับใบกาหยูกันได้ โดยเริ่มจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระนอง ขับรถมุ่งตรงมายังถนนมิตรภาพ ห้า เมื่อถึงถนนมิตรภาพ ห้า ให้เลี้ยวขวาแล้วขับตรงตามทาง จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำลังทรัพย์ แล้วขับตรงตามทางอีกครั้ง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเรืองราช ก็จะเจอ เจ แอนด์ ที Restaurant ตั้งอยู่ทางซ้ายมือ เมนูต่อไป มาใต้ต้องกินแกงใต้ เมนูแกงเหลืองปลากระพงอ้อดิบ ช่วงหน้าค่ะ
อร่อย อร่อย อร่อย
อืม
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ปิดท้ายความแซ่บตำรับใต้ แซ่บแกงใต้ใส่ปลาทะเลและอ้อดิบ เมนูแกงเหลืองปลากระพงอ้อดิบ แกงเหลืองอย่างไรให้แซ่บสดจี๊ด แน่นอนก็ต้องพริกแกงเด็ดนั่นเอง พริกแกงที่นี่ตำหนักครบเครื่องพริกกะเหรี่ยง ขมิ้นและกะปิ โดยกะปิทางร้านจะใช้กะปิของเกาะเหลา ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกะปิขนาดใหญ่ของระนอง รสชาติอร่อยส่งออกทั่วประเทศ แกงกับวัตถุดิบสดปลากระพง เพราะเป็นปลาที่มีเนื้อแน่นเหนียว เมื่อนำมาแกง เนื้อปลาจะซึมน้ำแกงได้ดี โดยทางร้านนั้นเลือกใช้ปลากระพงจากแพปลาสดใหม่ทุกวันจากทะเลอันดามัน เนื้อแน่นแน่นตามมาด้วยอ้อดิบหรือก้านคูน วัตถุดิบยอดนิยมของคนใต้ที่มักนำมาแกงคู่กับแกงเหลือง ซึมน้ำแกงแซ่บสดจี๊ดทุกคำ
ร้านสุดท้ายค่ะแม่
โอ้ยังเหลืออีกร้านหนึ่ง
หนูเนี่ยนะคะ จะพาแม่มาทานอาหารใต้ ถ้าไม่ทานเมนูแบบนี้คือมาไม่ถึง นั่นก็คือ แกงเหลืองปลากระพงอ้อดิบ แม่ต้องจินตนาการตามหนูนะคะว่าน้ำเอ่อแกงเหลือง ละมุนละมุนร้อนๆสดเข้าไปในปาก มีความนัว ตักเนื้อปลาเข้าไปขาวละมุนเข้าไปในปาก
อื
ความหวานของปลามันออกมา
ม อี
ความกรอบของออดิบ
น้ำลายไหลเลยค่ะ
มันสุดยอดแม่
อะ
ไปไหน
รีบไปไงก็น้ำลายแม่ไหลแล้วจะไปเช็ดน้ำลาย
เอาไปสิแม่รออะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
อันนี้นะคะพี่ทวีกับพี่ผ่องค่ะ แล้วเมนูนะคะ วันนี้ที่เราพามาเนี่ยก็เป็นเมนูแกงเหลืองปลากระพง
แล้วก็
อ่อดิบ เคล็ดลับของเมนูนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนคะ
ความจัดจ้านของอาพริกแกงครับผมก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับนะอ่ามันเป็นสูตรตกทอดกันมาครับผมจากการทำกินของชาวบ้าน
แต่หนูว่าความเด็ดเนี่ยพวกแบบแกงเงี้ยมันก็ต้องอยู่ที่แบบเครื่องแกงพริกแกง่โอ้โหกลิ่นแซ่บมากค่ะแม่
แม่ ใช แต่แม่ดมด้วย
หนูอยากรู้ค่ะว่าในนี้ใส่อะไรลงไปบ้างคะ
โอ้โห
จะมีพริกกะเหรี่ยงครับผมซึ่งมีความเผ็ดร้อนใช้ขมิ้นครับผมซึ่งจะทำให้เครื่องแกงหอมเหลืองครับผมกะปิอันนี้ทางระนองเนี่ยใช้จากอของที่เกาะเหลานะครับกะปิของอันนี้เขาจะมีชื่อเป็นแหล่งผลิตกะปิที่ส่งไปทั่วประเทศนะครับ
ขมิ้น
ออดิบมันมีความกรอบนะครับนะแล้วก็ปลากระพงมันมีความนุ่มต้องใช้ปลากระพงทะเลนะครับ
เดี๋ยวนะครับ แม่จะไม่พูดเลยหน่อยเลยเหรอคะ
อันนี้อันนี้เป็นคนทำอย่างเดียว
อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
อันเนี้ยมันหายากไหมอะคะ
ถ้าปลูกตามบ้านเรือนนะครับก็จะขึ้นเฉพาะหน้าฝนหน้าแล้งก็คือจะจะอ่าจะเหี่ยวจะตายไปแต่พอหน้าฝนก็จะขึ้นมาใหม่เพราะมันมีหัวอยู่ในดินนะ
อ้าว อ๋อเอาแล้วอย่างนี้ก็ถ้าหน้าแล้งก็ไม่ได้กิน
กินได้ค่ะ เราต้องรดน้ำมัน แล้วก็ ต้องดูแลมัน
อ๋อ
อ๋อหมายถึง
อ
อีกแบบหนึ่ง
ถ้าเป็นตามธรรมชาติจะไม่ไม่มีใช่ไหมคะ
๋อ ถ้า แต่ถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆคือรดน้ำเขาเราก็มีกิน
กินได้ทั้งปี
น่ากลัวมากเลยแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มคนเป็นคนเดียวที่จะช่วยเหลือแม่ได้
อ้าว อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
แกงเหลืองปลากระพงออดิบค่ะ
เมนูแกงเหลืองปลากระพงอ้อดิบ เมนูแกงเหลืองเอกลักษณ์ของแดนใต้ที่หอมอบอวลด้วยกลิ่นพริกแกงเรืองรสจัดจ้าน ยิ่งมีพริกกะเหรี่ยงและขมิ้นก็ยิ่งเผ็ดจัดจ้านหอมแรงสุดๆ ตักเนื้อปลากระพงชิ้นโตควันกรุ่นๆ เอาเข้าปากก็ให้ความหวานฉ่ำมันนิดๆ เนื้อแน่น ซึมน้ำแกงเต็มเนื้อ ตักอ้อดิบชิ้นพอดีคำทานตาม ได้รสสัมผัสที่กรอบกรอบ และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ทานพร้อมข้าวสวยร้อนๆ รับรองฟินเฟอร์ เมนูสูตรเด็ดริมเลจากร้านเคียงเลค่ะ
อร่อยอ่ะ กรอบๆใช่ไหมอืม
ออดิบมันแบบกรุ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 บ
อืม
นั่นเข้าใจไหมที่หนูอธิบายไอ้เจ้าออดิบเนี่ยมันดูดน้ำแกงเข้าไปพอเรากัดทีนึงเนี่ยมันมีทั้งความกรอบแล้วก็น้ำที่มันอยู่ในตัวมันเนี่ยก็ออกมาด้วย อร่อยมาก
สดจริงสดจริง
นี่เลยค่ะแม่ ผัดหมี่กระเฉดปูนิ่ม
โอ้
และนี่ทอดมันกุ้ง
รีบเลยค่ะลูกรีบรีบชิมเลยค่ะ อืม กุ้งแบบเยอะมากอ่ะ
หอมปูนิ่ม
เอาเหรอจริงเหรอ
หอมปูนิ่มแล้วแบบรสชาติหมี่มันแบบ
อืม
กลมกล่อม เนื้อกุ้งแน่นค่ะแม่ กรอบ
คือรู้เลยว่าเขาต้องเอากุ้งสดจริงมาทำทำไมงั้นมันจะไม่เด้งแบบ
นอก กรอบนอกนุ่มในดูสิ
ใช่
อร่อยมาก บอกเลยค่ะว่าร้านนี้นะคะแซ่บสดจี๊ด
มาระนองต้องมาเคียงเลนะครับ อาหารทะเลสดๆทุกวันครับ
เส้นทางสู่ร้านอาหารเคียงเล เริ่มจากท่าเรืออเนกประสงค์จังหวัดระนอง ที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำกระบุรี ขับออกมาสู่ถนนที่เป็นทางขนานกับแม่น้ำกระบุรี ขับประมาณ สี่ นาทีเท่านั้น ก็จะเจอทางเลี้ยวเข้าสู่ร้านอาหารเคียงเลทางขวามือ ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำกระบุรี อาทิตย์หน้ายังคงล่องใต้ไปแซ่บจี๊ดสะใจกับสามเมนูสูตรเฉพาะรสจัดจ้านจากแดนสงขลาแซ่บขนาดไหนติดตามได้ในรายการแซ่บสดจี๊ดซีซั่นสามทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องหมายเลข ยี่สิบสี่ True for You
เมนูซีด เมนูซีด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ด